Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผม วันนี้ก็จะได้นำเอา มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะยุคต้นๆมาให้กับพี่น้องได้ศึกษาได้เรียนรู้ ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะได้นำเอาผ้ารอยเท้ามาให้กับพี่น้องได้ชม เพื่อเป็นการทบทวน ในเรื่อง การดูผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับเพราะผมเข้าดูไม่ได้นะ ต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆก็ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะได้นำเอามีด หลวงพ่อเดิมยุคต้นๆมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดความยาวประมาณสัก12นิ้วนะ12นิ้วนี่ยาวรวมเลยนะครับ หวายเนี่ยเขาไปถักมาใหม่นะเนื่องจากว่าของเก่านะมันขาดนะครับมันขาดไปแล้วเพราะว่ามีดรุ่นนี้เนี่ยมีดยุคนี้มันมีอายุเกิน100 กว่าปีนะครับ การใช้การอะไรไปทำให้พวกที่รัดฝักเก่าๆเขาขาดไปหมดนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเอาไปรัดฝักมาใหม่เพื่อรักษาพวกฝักพวก มีดให้มันอยู่คงทนต่อไปนะครับ สรุปแล้วของที่มาใหม่ก็คือพวกหวายเท่านั้นแต่ว่าฝักด้ามของเดิมทั้งหมดนะครับของเดิมทั้งหมด เรามาดู ความเก่าความโบราณของเขานะ อายุประมาณ100 กว่าปีนะครับ ประมาณ100 กว่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อนะครับแต่ก็เก็บมาดีด้วย เนื่องจากว่าเป็นมีดของครูบาอาจารย์ก็ จะมีความหวงแหนมากกว่ามีดธรรมดานะครับเก็บรักษาไว้ได้ดีกว่ามีดธรรมดาเป็นของที่ล้ำค่าเป็นของที่ทรงคุณค่าเป็นของที่มีความเข้มขลัง ผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้เรา ได้เห็นมีดยุคนี้แต่ก็เห็นยากนะ นานๆมาทีนะครับแต่นี่ผมได้ไว้นานแล้วหลายปีแล้วนะครับนี่เราดูพวก บริเวณนี้นะครับจะเก่ามากนะครับแต่ที่มีใหม่ก็คือหวายพวกนี้แหละนะครับนอกนั้นเก่านะครับ นี่เก่ามากนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ชม นี่ความเก่าเป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่ากลมมนไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากการถูกใช้นะ นี่เก่านะครับ เป็นมีดยุคต้นๆหลวงพ่อนะครับ แต่นี้เรามาดูมีดยุคต้นมีลักษณะอย่างไร แบบนี้เขาเรียกว่าลายเสมาใบโพยุคโบราณนะครับ ก็มีดยุคต้นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องด้ามไม้ฝักไม้พวก โลหะก็จะเป็นพวกเหล็กพวกทองเหลืองพวกทองแดง พวกนี้นะครับพวกอลูมิเนียมขาปินโตนะครับ เป็นหลักเลย เราจะเห็นความเก่าของพวกข้างเนี่ยพวกข้างอุดมีดเนี่ยนะครับข้างยุบเลยนะเนี่ยข้างยุบไปเยอะนะครับ เพราะว่า มัน อายุเกิน100 กว่าปีนะครับ เนี่ยอายุ100 กว่าปี110 ปีเลยมาประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยพวกฝุ่นพวกฝุ่นพวกสนิม อยู่ตรงกันมีด เป็นสนิมชุดเดียวกันนะครับนี่เป็นสนิมชุดเดียวกันเห็นไหมครับบริเวณสันมีดกับบริเวณตรงปลอกรัดกันมีดเนี่ยเป็นสนิมชุดเดียวกันอย่างเงี้ยเราเวลาเราพิจารณาให้พิจารณาหาความ ที่มันลงตัวเป็นชุดเดียวกันนะครับเราถึงจะเรียกว่าเป็นมีดเดิมๆคู่ตัวอย่างนี้นะครับ เหล็กเป็นเหล็กดีนะฮะเหล็กดี เนี่ย เห็นไหมครับ การตอกมือเนี่ยลายเสมาใบโพยุคโบราณนะครับ มีด ไม่ได้เป็นสนิมนะครับแต่ว่าพวกผิวของมีดเนี่ยเราจะเห็นความแห้งแล้วเขาก็เทาะออกไปเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อเขาก็เทาะออกไปเนี่ยก็จะมีความสูงต่ำของระดับผิวของมีด นะผิวมันแห้งมันหมดสภาพมันก็กระเทาะออกไปนะครับไอ้ส่วนที่ยังไม่ได้กระเทาะมันก็จะปรากฏเป็นส่วนที่นูนสูง ไอ้ส่วนที่กระเทาะออกไปก็จะต่ำนะฮะเขาเรียกว่าผิวต่ำลงไป อย่างนี้เป็นมีดที่พิจารณาง่ายนะดูง่ายนะครับ นี่ อายุเกิน100 กว่าปีนะ อายุเกิน100 กว่าปีนะครับเก่ามากสวยมากนะครับสวยแล้วคลาสสิกด้วยนะ สวยแล้วคลาสสิกเนี่ยสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยสมบูรณ์แบบมาก นี่ดูการตอก กระดูกงูร่องเลือด เป็นเกล็ดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ลายเสมาใบโพยุคต้นๆนะครับ ก็จะเหมือนกับในหนังสือนี่แหละครับ นี่ลายนี้ เป็นลายเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ยลายนี้เป็นลายเดียวกันเลยเนี่ยเป็นลายเดียวกันนะครับ นี่ลายเดียวกันเลย ด้ามไม้ ฝักไม้อันนี้ก็จะเป็นพวกทองแดงนะครับเป็นทองแดง เป็นพวกทองแดงเหล็กก็จะเป็นเหล็ก พวกนี้สะท้อนแสงจากไฟที่มีความสว่างจ้านะครับ ก็เลยเห็นเป็นเหล็กขาวๆนะแต่เหล็กอันนี้เป็นเหล็กดำนะ เป็นเหล็กดำนะครับเป็นลายเดียวกันเลยนะเห็นไหมครับนี่ลายเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในหนังสือนี่ไหมครับ นี่เป็นลายเดียวกันนะครับ นี่ ลายนี้เป็นลายเดียวกันนะครับ โอ้โหงดงามนะครับคือมีดถ้าเราจะสะสมแบบเป็นคอลเลกชันเนี่ยนะครับคอลเลกชันมีดยุคต้นควรจะมีลายแบบไหนบ้างสำหรับนักสะสมนะควรจะสะสมมีดยุคต้นเนี่ยทุกลายแต่ละลายแต่ละลายเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการศึกษานะครับ ลายเสมาใบโพมีกี่แบบในมีดยุคต้นต้องสะสมไว้เยอะนะครับอย่างเช่น เล่มนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเห็นไหมครับเล่มนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งเป็นยุคต้นเหมือนกันนะครับ แต่เรามาดูเล่มนี้ ก็เป็นอีกลายหนึ่งเสมาใบโพยุคต้นทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเสมาใบโพยุคต้นทั้งหมดเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยสำหรับนักสะสมเนี่ยจะต้องสะสม พวกศิลปะพวกนี้ไว้เพื่อเราจะ ได้กว้างนะฮะได้กว้างทางด้านประสบการณ์นะเวลาเราไปเจอไปอะไรเนี่ยเราจะได้รู้ว่า อันนี้เป็นของหลวงพ่อนะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นอีกลายหนึ่งที่หายากเราเห็นธรรมชาติเขานี่ก็ลึกแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยธรรมชาตินี่ก็ลึกเลย ผมเนี่ยเป็นนักสะสมดังนั้นผมจะมีทุกลายนะครับมีทุกลายมีทุกขนาด ขนาดเล็กขนาดใหญ่จะมีหมดนะครับ ขนาดใหญ่มีดควานช้างก็มีนะผมแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นมีดขนาดพกพาประมาณ12นิ้วนะครับ ประมาณ12นิ้ว เห็นดูความคลาสสิกของเขานะครับ นี่ดูความคลาสสิกดูความงดงาม ความเก่าของเขาเนี่ยผ่านอายุไปเป็นร้อยปีเนี่ยข้างนี้แห้งยุบลงไปเลยนะครับ เนี่ยข้างเนี่ยแห้งยุบลงไป เนี่ยดูง่ายมากนะครับ พุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องอุปเทศเกี่ยวกับเรื่องการใช้ก็คือทำออกมาเพื่อป้องกันตัว จากสิ่งเร้นลับจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับก็ทางด้าน พวกอาถรรพ์ต่างๆเรื่องคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจนะครับ สถานที่ที่เป็นอาถรรพ์ที่มีอาถรรพ์อยู่นะครับ เมื่อมีมีดหลวงพ่อเนี่ยก็จะเข้าไปทำลายอาถรรพ์ได้ทั้งหมดนะอาถรรพ์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องความเร้นลับ ที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยถอดถอนความเป็นอาถรรพ์ทั้งหมดทำลายอาถรรพ์ทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องป้องกันภัยอันตราย จาก คุณผีคุณคนนะครับถูกการกระทำมาจากคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีดหลวงพ่อเดิมก็จะสามารถป้องกันได้นะครับ แล้วใครที่โดนของมาแล้วโดนถูกกระทำย่ำยีมาแล้วนะครับก็ใช้มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยในการรักษาในการทำน้ำมนต์ให้ดื่มให้อาบ นะครับในการขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยที่เกิดจากการถูกกระทำมานะครับ ก็จะช่วยได้เรื่องป้องกันเรื่องอันตรายจากสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษมีเขี้ยวมีงาอะไรต่างๆเนี่ยมีดหลวงพ่อเดิมนี่จะมีความเด่นมาก แล้วก็ คงกระพันชาตรีนะครับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอุดอยู่ในตัวเลยนะครับ เนี่ยมีดหลวงพ่อเดิมนี่มีประสบการณ์เยอะนะสมัยผมเป็นเด็กนี่ก็เห็นกับตาเลยนะ เนี่ย คนแอบไปย่องยิงกันทางหลังเนี่ยดังเชี่ยเชี่ยเชี่ยปืนไม่ลั่นเลยนะทางหลังนี่นะยิงทางหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมหาอุดเลยนะครับ นะมหาอุดเลย ไม่ออกเลยนะครับ นี่ เนี่ยสวยงามมากนะครับคลาสสิกมากนะ นี่นะครับ สำหรับคอลเลกชันมีดยุคต้นนะครับเอาไว้ในบ้านเนี่ยก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลกับบ้านกับเรือนนะครับ เนี่ยนะครับทำให้เจริญรุ่งเรืองเมตตาค้าขายดีติดต่อพูดคุยกับผู้คนนะครับก็จะดีมากนะครับ มีดหลวงพ่อเนี่ยถ้าบูชาดีๆนะทำพิธีดีๆบูชาดีๆนะครับ ก็จะเกิดอิทธิปาฏิหาริย์มากมายกับผู้ที่บูชานะเป็นมีดที่มีพุทธคุณอุปเทศการใช้ครบทุกด้านนะครับ ครบทุกด้านเลยมีดหลวงพ่อเดิมนี้นะครับเป็นที่เล่าขานกันมานานแล้วนะครับเบอร์หนึ่งของเมืองไทยต้องมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเนี่ยเอามาให้ชมเป็นมีดยุคต้นนะเอามาให้ชมนะครับ นี่หนึ่งเล่ม สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยสวยแบบสไตล์มีดด้ามไม้เลยครับนะครับทีนี้เดี๋ยวจะให้ดู วัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ท่านก็มีความเป็นเบอร์หนึ่ง ของเมืองไทยเหมือนกันผ้ารอยเท้าหลวงพ่อนะครับ ผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นวัตถุมงคลอย่างเดียวชนิดเดียวที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า ไม่สามารถจะปลอมแปลงได้นะครับไม่สามารถจะปลอมแปลงได้การปลอมแปลงเกิดจากการที่เขาเอาไปสกรีนนะครับไปเป็นสกรีนสีเป็นสกรีนอะไรพวกนั้น การที่เป็น ผ้าไปสกรีนเนี่ย มันดูแป๊บเดียวก็ออกแล้วนะครับแล้วก็สีพวกนี้มันจะไม่ตกเลยพวกสกรีนนะครับแล้วก็จะมีความเรียบร้อยมีความโอ้ยมองแป๊บเดียวก็รู้ผ้าสกรีนนะครับผ้าสกรีนอ่ะ มองแป๊บเดียวก็รู้เหมือนเราเอาเสื้อไปสกรีนเป็นตัวหนังสือนู่นนี่ลายนู่นลายนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าพวกสกรีนอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับการเหยียบนะการเหยียบ เอาผงครามผสมน้ำทาฝ่าเท้าหลวงพ่อเดิมแล้วก็เหยียบลงไปทีละเท้าทีละเท้านะครับ เนี่ยผ้าผืนนี้ก็คือหลวงพ่อเดิมเคยเอาเท้าประทับไว้บนผ้าผืนนี้ถือว่าเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งเนี่ยคือ สมัยหนึ่งหลวงพ่อเดิมท่านเคยเหยียบผ้าผืนนี้นะฮะ แล้วแปลกนะครับของอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมือผ่าน สรีระของท่านเนี่ยล้วนแต่เป็นของที่มีมงคลเป็นอย่างยิ่งสำหรับศิษย์นะครับสำหรับศิษย์ นะฮะ นี่คือผ้ารอยเท้าที่ท่านเหยียบมาทีละผืนทีละผืนทีละผืนนะครับเป็นวัตถุมงคลชิ้นเดียวที่ปลอมแปลงไม่ได้นะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์สูงเกี่ยวกับเรื่องผ้ารอยเท้านี่นะ มองปั๊บรู้เลยว่าใช่หลวงพ่อหรือไม่ใช่หลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นการเหยียบแบบยุคต้นเหยียบแบบยุคต้นคือเหยียบอยู่บนกระดานติดบ้างไม่ติดบ้างบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะครับยังไงเอกลักษณ์ของรอยเท้าหลวงพ่อเดิมก็ มองง่ายดูง่ายนะครับ แต่ยุคต่อมา คณะกรรมการวัดลูกศิษย์ลูกหาก็หาวิธีการที่จะทำให้ผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อนั้นชัดเจน ก็คือเปลี่ยนจากการเหยียบบนกระดานก็มาเหยียบบนหมอน เอาผ้า นี้วางไว้บนหมอนให้หลวงพ่อเหยียบนะครับก็ปรากฏว่าติดชัดเลยนะลักษณะแบบนี้เป็นผ้าที่เหยียบบนหมอนนะครับ เป็นผ้าที่เหยียบบนหมอนมันจะชัดทั้งเท้าเลยแต่ถ้าเหยียบกระดานนะครับแต่ถ้าเหยียบกระดานก็จะไม่ติดชัดแบบนี้ก็จะแหว่งแหว่งวินวินนะครับติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรไปแต่ส่วนมากจะไม่ชัดถ้าเหยียบกับกระดานนะ แต่นี่เป็นการวิวัฒนาการมาเหยียบบนหมอนเรียบร้อยแล้วจึงถือว่าผ้าเนี้ยเป็นผ้ายุคกลางยุคปลายของหลวงพ่อนะครับเป็นผ้ายุคกลางยุคปลายหลวงพ่อผ้ายุคต้นๆนะผ้ายุคต้นๆก็คือเหยียบกับกระดานนะครับเนี่ยแล้วก็วิวัฒนาการมาเหยียบบนหมอนอันนี้เป็นการเหยียบอยู่บนหมอนนะครับ การที่เหยียบอยู่บนหมอนนี่ก็เหมือนกันมีการวางเท้าหนักวางเท้าเบา ไม่เท่ากันเป๊ะนะไม่เท่ากันเป๊ะ ถ้า เหยียบหนักๆนะครับถ้าเหยียบหนักๆเนี่ย พวกเส้นเนี่ยมันจะใหญ่ นะฮะมันจะใหญ่แต่ถ้าเหยียบเบาๆเนี่ยเส้นมันจะบางนะฮะเส้นจะบางแต่เอกลักษณ์รอยเท้าหลวงพ่อนี่ก็จะต้องเป็นเหมือนเดิมก็คือ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ถือว่า ขอโทษนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครามนะเป็นครามสีน้ำเงินนะครับเป็นครามสีน้ำเงิน เอกลักษณ์ของ รอยเท้าหลวงพ่อนี่นะเดี๋ยวผมขอเอามีดวางไว้ข้าง นอกก่อนนะครับ รอยเท้าของหลวงพ่อเนี่ย เอกลักษณ์ นะครับเท้าขวาของท่านเนี่ยนะครับให้เราสังเกตนิ้วโป้เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะ มัน ถ้าติดจะชัดนะนี้จะเหมือนหัวงูพวกหัวงูเหลือมหัวงูเห่าอะไรพวกประเภทนั้นนะครับแล้วนิ้วนี้จะบิดเข้ามาหานิ้วชี้นะครับส่วนนิ้วชี้ของเท้าขวาเนี่ยจะยาวกว่านิ้วโป้งจะยาวกว่านิ้วกลาง มาดูนิ้วซ้ายทางด้านซ้ายนะครับ นิ้วกลางไอ้นิ้วชี้เนี่ยจะสั้นกว่านิ้วโป้งและจะสั้นกว่านิ้วกลางตรงข้ามกับทางด้านเท้าขวาซึ่งนิ้วชี้จะยาวกว่านิ้วโป้งจะยาวกว่านิ้วกลางนะครับ แล้วก็เส้นสายลายเส้นแต่ละเส้นเนี่ยเขาจะอยู่ในแนวเดียวกันหมดนะครับ ส่วนเส้นใหญ่เส้นเล็กไม่เกี่ยวนะครับเส้นใหญ่เส้นเล็กมันเกี่ยวกับเรื่องการเหยียบแรงเหยียบเบา นะครับเพราะการเหยียบแต่ละผืนแต่ละผืนเนี่ยการกดเท้าลงไปก็ไม่เท่ากันนะครับเหยียบหนักเส้นก็จะใหญ่เหยียบเบาเส้นก็จะบางนะครับแต่โดยรวมแล้วเส้นพวกนี้จะอยู่ในรอยเดิมหมดนะครับและผ้าพวกนี้โดนน้ำไม่ได้นะครับหยดน้ำลงไปนี่ละลายเลยนะครับ เปียกเหงื่อน้ำฝนอะไรไม่ได้โดนไม่ได้นี่หายไปหมดนะยังเหลือแต่ผ้าขาวนะครับ ดังนั้น <coughs> ขอโทษนะครับ เพิ่งหายจากโควิดนะครับ เพิ่งหายจากโควิดก็ยังมีการไอการอะไรอยู่ <coughs> เนี่ยรอยเท้านี่ถือว่าเป็นรอยเท้าที่สมบูรณ์นะ ประสบการณ์นี้เหมือนมีดหมอเลยนะประสบการณ์ครบทุกด้านเลยนะครับประสบการณ์ครบทุกด้านเลยทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีถอนคุณไสยมนต์ดำไล่ภูตผีปีศาจทำลายอาถรรพ์เหมือนกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะ เพราะว่าผ้ารอยเท้าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อสมัยสงครามโลกเขาเอาไปใช้โบกเครื่องบินที่มาทิ้งระเบิดนะฮะโบกเครื่องบินไม่ให้มัน ทิ้งระเบิดลงตามบ้านตามอะไรพวกนี้นะชาวบ้านเขาก็จะเชื่อกันนะเอาไปทำธงผูกไว้ที่ หลังคาบ้านนะครับเพื่อไล่เครื่องบิน อันนี้ความเชื่อเขาจึงตั้งชื่อหลวงพ่อเดิมว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควไงครับนี่นะครับ ส่วนผ้าที่ใช้นะผ้าที่ใช้เนี่ย มีหลากหลายแบบไม่ใช่มีแต่แบบอย่างนี้อย่างเดียวอันนี้เป็นผ้าดิบนะครับบางทีก็เป็นผ้าไนล่อนมาเลยนะครับบางทีก็เป็นผ้าจีวรผ้ายัน ยันหลวงพ่อนะเป็นยันนกคุ้มยันใบโพอะไรพวกนี้ หรือเหยียบอยู่บนเสื้อยันก็มีนะเหยียบอยู่บนเสื้อยันก็มีนะครับ มีทั้งแบบจานมีทั้งแบบจานด้วยดินสอจานด้วยปากกาปากกาน้ำเงินปากกาแดงอะไรพวกนี้มีหมดนะจานด้วยดินสอก็มีนะครับผ้ามีผ้าสีแดงมีผ้าสีเหลืองมีผ้าจีวรมีผ้าเช็ดหน้ามีผ้าขาวม้ามีเสื้อ มีหมดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผ้าสีขาวอย่างเดียวนะ มีหมดทุกอย่างนะครับผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยเป็นร้อยนะ อยู่กับผมนี่เยอะนะครับผมเก็บสะสมไว้เยอะเจอตรงไหนเจอตรงไหนเนี่ยนะครับผมก็เก็บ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 หมดนะ โดยเฉพาะค่ายจิรประวัตินี้นะครับที่หลวงพ่อเคยไปเหยียบผ้ารอยเท้าให้กับทหารในยุคสงครามโลกนะเหยียบเยอะมากนะครับ ก็ปรากฏว่าตระกูลทหารเก่าๆก็ยังเก็บไว้นะผมก็ได้มาจากค่ายจิรประวัตินครสวรรค์เนี่ยหลายจำนวนเยอะเลยทีเดียวนะครับนอกนั้นก็จะได้มาจากไผ่สาลีมั่งทางทับกฤษมั่งทางพิจิตรมั่ง หนองบัวหนองโพ ตาคลีพยุหะได้มาหมดเลยนะครับได้มาหมดนะครับเป็นลายมือเดียวกันจานนะเป็นลายมือเดียวกันจานผมได้มาจากพิจิตรก็เป็นลายมือเดียวกันนะฮะ ได้มาจากทางชัยนาทได้มาจากทางสิงห์บุรีก็เป็นลายมือเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่า เรื่องผ้าเนี่ยนะครับให้ท่านเข้าใจว่ามีทุกชนิดมีทุกชนิดนะครับที่ผมนี่มีทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าไม่ว่าจะเป็นผ้าจีวรไม่ว่าจะเป็นผ้ายันผ้าขาวผ้า แดงมีหมดมีหมดนะครับ นี่ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องได้ชมแบบนี้ เวลาสังเกตเนี่ยจุดเท้าเนี่ยจุดนิ้วเท้าเนี่ยทีห่างนะครับลักษณะของนิ้วเท้าสั้นยาวท่านต้องจำนะลักษณะของเส้นลักษณะของเส้นลักษณะของปลายส้นเท้าเนี่ยนะครับ ปลายส้นเท้าเนี่ยเขาจะเป็นแหว่งๆเหมือนกับพวกกงจักรอะไรพวกนี้นะ เนี่ยให้เราพิจารณาอย่างนี้เห็นบ่อยๆนะผมเนี่ยเอามาให้พี่น้องได้ชมบ่อยๆเนื่องจากว่าผมมีเยอะนั่นเองนะครับ ก็เอามาให้ชมบ่อยๆอย่างนี้นะครับจะได้ทบทวนไม่ได้เจอได้ง่ายๆด้วยนะ ไม่ได้เจอได้ง่ายๆเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่พบเจอยากที่สุดและก็ราคาแพงราคาหลักแสนนะครับ ราคาหลักหลายหมื่นราคาหลักเป็นแสนนะไม่ได้เจอได้ง่ายๆนะครับ แต่ผมเนี่ย เนื่องจากว่า กว้างนะครับกว้าง คำว่ากว้างก็คือมีคนค่อนข้างที่จะ รู้จักเยอะนะครับเวลาได้อะไรมาเขาก็ส่งมาให้ดูนะชี้เป้าให้อะไรประเภทนี้นะบางคนก็ ส่งมาให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็รู้ว่าตรงนั้นมีตรงนี้มีผมก็ได้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ทางหนองโพก็ได้มานะครับ เนี่ยแต่ไม่ใช่ง่ายๆนะหายากนะครับราคาแพงและก็รักษาไว้ได้ยาก คำว่ารักษาไว้ได้ยากก็คือเขาเป็นผ้าถ้าใช้สมบุกสมบันมันก็ขาดนะครับอันดับแรกขาดผุอันดับที่สอง โดนเหงื่อโดนใครโดนน้ำไม่ได้ถ้าโดนเหงื่อโดนใครโดนน้ำนี่สีครามนี่ละลายหายแวบไปเลยนะครับยังเหลือแต่ผ้าขาวๆเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาใครมี วัตถุมงคลที่เกี่ยวกับผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเนี่ยต้องพยายามใส่กรอบหรือว่าใส่ถุงพลาสติกไว้ใส่ถุงพลาสติกที่มันสามารถซีลได้นะครับพับใส่กระเป๋าไปนู่นไปนี่ได้แต่อย่าให้โดนน้ำนะโดนน้ำแล้วเสียหายเลยนะครับนี่ประสบการณ์สูงนะครับเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะทั้ง แค่มีผืนเดียวเที่ยวได้ทั่วไทยนะฮะ บางทีเราเดินทางต่างประเทศเนี่ยเอามีดไปไม่ได้นะบางทีอาจจะ โดนพวกเครื่องสแกนพวกอะไรเนี่ยเขาห้ามเอามีดเข้าสนามบินนะครับ ไม่ว่าท่านจะโหลดลงท้องเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่า มันจะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ยากนะ แต่ก็แปลกนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางคนหลงเอาเข้าไปนะครับสแกนไม่เจอนะครับเอ็กซเรย์ไม่เจอ <laughs> แปลกนะเอ็กซเรย์ไม่เจอ อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องเล่ามาหลายคนแล้วนะเป็นเรื่องเล่ามาหลายคนแล้ว แต่การที่เราจะไปต่างประเทศแล้วอยากมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปนะแนะนำให้เป็นผ้ารอยเท้านะครับผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับใส่กระเป๋าไปได้เลยนะใส่กระเป๋าอาราธนาติดตัวก็เหมือนกับมีมีดหมอเหมือนมีวัตถุมงคลอื่นๆของหลวงพ่อติดตัวไปได้เลยนะครับความศักดิ์สิทธิ์นั้นล้นเหลือนะครับล้นเหลือล้นผืนนะครับ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์เหนือกาลเวลานะครับหลวงพ่อท่านมรณภาพไป70กว่าปีแล้วความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงปรากฏ ประสบการณ์ต่างๆมากมายจนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับนี่ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับผืนนี้ก็ถือว่าเป็นผืนอีกผืนหนึ่งที่ ดูง่ายสบายตานะครับ เป็นวัตถุมงคลชนิดเดียวของหลวงพ่อที่ปลอมแปลงไม่ได้นะครับกล้าพูดกล้ายืนยันได้เต็มร้อยนะครับนี่เอามาให้พี่น้องได้ชมประมาณนี้ นะครับ พับไว้ พับเก็บไว้นะครับแล้วก็ เอามีดหมอมาให้กับชมเอามาให้ท่านได้ชมด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คงจะยุติประมาณนี้นะครับประมาณสัก20ประมาณ23นาที24นาทีนะครับประมาณนี้พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับท่านติดต่อทางเบอร์โทรนี้ได้เลยหรือว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับผมเข้าดูไม่ได้นะ ต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรแล้วก็พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆถ้าชมวิดีโอนี้จบแล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।